เนี่ยเราเวลาลงนะคะ ก็ต้องลงให้ เว้นเว้นโคนนะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาแสบหนังศีรษะเนาะ เพราะว่าด้วยน้องอายุยังน้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไป มือต้องนิ่งนะ ระดับต้องนิ่งนะ เวลาลงสีเนี่ย ไม่ต้องไปงกนะสีอะลงไปเยอะๆให้ชุ่มๆฉ่ำๆ เพราะถ้าเกิดว่าลงไม่ชุ่มไม่ ไม่ฉ่ำเนี่ย บอกไว้เลยว่าสีเนี่ยค่ะ มันก็จะไม่ออกนะคะ หัวเราะอะไรคะ นายแบบหัวเราะอะไรคะ นายแบบนั่งเฉยๆนะคะ
อย่าทำตัว หนู จะได้สีใหม่แล้ว
ถ้าเกิดว่าลงเลอะนี่คือก็ไม่สวยนะคะ ในแบบต้องนิ่งช่วยด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่หล่อนะในแบบ มันจะยากตอนที่จะให้ชุ่มยังไงทุกเส้นนี่แหละ แล้วแต่ว่าไม่ให้ลงถึงหนังหัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าชำนาญแล้วนะ มันก็จะไม่ รู้สึกไม่ยาก แต่สำหรับมือใหม่เนี่ยอาจจะรู้สึกแบบ โอ๊ย ทำไมทำยากจังอะไรอย่างเงี้ย เห็นหวีๆอย่างนี้นี่คือเราก็ต้องเช็คด้วยนะว่ามันโดนหรือยังนะ น้ำยาน่ะโดนทั่วหรือยัง ไม่ ไม่ให้ตรงใดตรงหนึ่งแห้งจนเกินไปหรือว่าแฉะเกินไปนะ เดี๋ยวสีจะไม่สม่ำเสมอนะคะ เราต้องลงให้เสมอนะ
เกือบถึงหนังศีรษะเลย
อ่า โอเค